สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็จะมารีวิวสกุชชี่ตัวใหม่ของ iBloom นะคะ ก็จะเป็น
สตรอเบอรี่
iBloom นะคะ ก็จะมีทั้งหมด2สีเป็นสีแดงกับสี
ชมพูนั่นเอง
แล้ววันนี้ฟิล์มกับฟิวก็ได้มาเป็นสีชมพูนะคะ จากเพจ
ฟิล์มฟิวช็อป
นี่นะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่ iBloom ที่ชิ้นใหญ่มากเลยใช่ไหมน้องฟิว
ใช่เท่ามือน้องฟิวเลย
ใหญ่มากเลยนะแพ็กเกจก็สวยด้วยใช่ไหมน้องฟิว
ใช่เป็นสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่แล้วก็สตรอเบอรี่
เป็นของ iBloom นะคะ เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวก็จะให้เพื่อนดูแพ็กเกจก่อนเลยค่ะว่าจะน่ารักขนาดไหนเพราะว่าเป็นลายสตรอเบอรี่ด้วย
ค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโลโก้หรือเปล่าฟิล์มไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเป็นรูปวงกลมแล้วก็จะเขียนว่า I love strawberry นะคะ เป็นสีน้ำตาล และตัวแพ็กเกจนะคะก็จะเป็นสีใสแล้วก็จะมีลายสตรอเบอรี่ทั้งสีแดงแล้วก็สีชมพูค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะคะก็จะเขียนว่า I love strawberry แล้วก็ฝั่งนี้นะคะจะเป็น basic black ค่ะ นี่นะคะด้านหลัง Do not eat แล้วก็ iBloom ค่ะ
Do not eat แปลว่าห้ามกิน
ใช่แล้ว ฟิล์มว่าด้านหลังจะเป็นลายจุดสีขาวนะคะ นี่น้องฟิลเดี๋ยวมาแกะแล้วก็มาดูความ slow กันดีกว่า
แกะ
แกะเลยฟิล์มก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะ slow แค่ไหน
คงไม่เหนียวนะ
ไม่เหนียวน้องฟิล <laughs> ได้แล้ว ชิ้นใหญ่มากอุ้ย
ตรงนี้เหมือนตรงใบของมะเขือเทศเลย
ไม่ใช่แล้วน้องฟิวพี่ขอดูหน่อยอุ้ย
อุ้ย
ไหนเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ที่หอมมากตอนนี้ฟิล์มหาลายเส้นอยู่ นี่มีลายเส้นด้วยนะคะ แต่ว่าฟิล์มขอให้เพื่อนดูความใหญ่ของสกุชชี่ชิ้นนี้ก่อนเลยใหญ่มาก น้องฟิวพี่ขอลองบีบนะ ดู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 โอ้ชิ้นก็ใหญ่มากเลยนะคะ น้องฟิวลองบีบ
เหนียวเหนียวเหนียว
น้องฟิวบีบโหดมากเลยนะคะอุ้ยน้องฟิวพี่ชอบอะ slow กลิ่นก็หอมนะคะกลิ่นสตรอเบอรี่นี่นะคะ แล้วก็ชิ้นใหญ่มาก
เหมือนสตรอเบอรี่จริงๆเลย
เนื้อแน่นมากเลยนะคะ
แน่นกรุบกรุบ
ฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็เพิ่งมีสกุชชี่ สตรอเบอรี่ iBloom ชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นผลไม้อีกแล้ว ตอนนี้พี่อยากให้เพื่อนๆดูแบบใกล้ๆมากเลยน้องฟิวว่าจะสวยขนาดไหน
มีเม็ดด้วย
เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ จะให้เพื่อนดูแบบใกล้ๆค่ะ นี่นะคะคือสกุชชี่
สตรอเบอรี่ i BLOOM ค่ะ
เป็นสีชมพูนะคะ เป็นสีชมพูอ่อนๆหวานๆนะ แต่ถ้าเป็นสีแดงก็จะแดงเข้มเลยใช่ไหมน้องฟิว
เหมือนสตรอเบอรี่จริงๆ
แต่อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ สวยมาก ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ
มีเม็ดด้วย
ใช่แล้วลายเส้นก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นใบกับก้านนะคะ
บาย
จะเป็นสีเขียวเข้ม slow มาก น้องฟิวเป็นกลิ่นอะไรนะอีกทีอีกที
กินสตรอเบอรี่หวานแหวว
ฟิล์มจะบีบแล้วนะ
แผ่นแทน
<laughs> หูยเนื้อแน่นมากนะคะ ขนาดเนื้อแน่นขนาดนี้ยัง slow เลยอะน้องฟิว
อีกที อุยตะ <laughs> พี่ฟิล์มน้องฟิวขอบีบมั้งได้ไหม
ได้นะแต่ขอบีบคราวนี้ก่อน หูย slow ที่สุด
จะรู้ใช่ไหม
อุ้ยตอนนี้พี่รู้สึกอยากได้สีแดงอีกลูกหนึ่งมากเลยอะจะได้เอามาคู่กันนะ น้องฟิวใช้นิ้วไม่ไหวหรอกเพราะว่าเนื้อแน่นมากชิ้นนี้ ฟิวว่าหอมมากเลยนะคะ ชิ้นก็ใหญ่ slow ก็ slow นะคะ สมกับการรอคอยชิ้นนี้มาก เพราะว่าที่จริงเห็นเขาบอกว่ามันมาพร้อมกับตัวส้มใช่ไหม แต่อันนี้ออกที่หลังอะแต่ก็ยังรอนะคะ โอ้
โอ้
slow มากเลยนะคะเพื่อนๆ กลิ่นหอมสตรอเบอรี่ที่สุดสกุชชี่ สตรอเบอรี่ i BLOOM นะคะ หอมนุ่ม slow ชิ้นก็ใหญ่มากเลยค่ะ
เนื้อแน่นมาก
ฟิล์มกับฟิวนะคะก็ชอบมากๆเลยนะคะ พี่ชอบมาก เอ้ยชอบจริงๆนะเนี่ย ดูสิ slow มากชิ้นก็ใหญ่กลิ่นก็หอมเป็นอะไรที่แบบว่า
สมกับการรอคอย
คอย นี่นะคะชอบมากเลย น้องฟิวชอบไหม
ชอบมาก
ถ้าฟิล์มกับฟิวนะคะ มีโอกาสเดี๋ยวฟิล์มกับฟิวก็จะหาสกุชชี่ สตรอเบอรี่ i BLOOM สีแดงมารีวิวอีกนะคะ
สีแดง
เพราะว่าตอนนี้สีแดงฟิล์มหาไม่ได้เลยเจอแต่สีชมพูนะคะ
เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดให้พี่ฟิล์มกับน้องฟิล์มด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของฟิล์มกับฟิวค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel
Happy Channel
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ดมสิ